สวัสดีค่ะ ยายจ๋า สิมาอันนี้บ่แม่นมารีวิวเด้อค่ะ มาจับมันเห็นไหมแน่ คือ นี่เพื่อนๆ ยายจ๋าเสียดายนะคะ พอดีน้องฟ้าเพิ่นบ่ได้ใช้แล้ว แม่นบ่ล่ะ อ่า ยายจ๋าจะไปให้ เด็กน้อยคนหนึ่ง ยายจ๋านึกออกแล้ว พ่อแม่เพิ่นอันน่ะบ่แบบนี้วะ ยังยังเด็กอยู่นะคะ จักอายุจักปีแล้วเนาะ ยังน้องยังอันน่ะอยู่นะ เออ อันไหนหลุดลอกแล้วก็นั่นไปนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันยัง
มันบ่ได้ใส่เด็กก็เล่นแค่สีน้ำซื่อ
ยัง น้องฟ้าเขาเล่นแค่สีน้ำซื่อๆนะคะเพื่อนๆ มีทั้งอันนี้ อันนี้เป็นสีน้ำบ่นาง อันนี้น้องสิผสมเป็นบ่อันนี้ คือมีน้ำยานำเนี่ย อันนี้นี่ นี่
อันนั้น นั่นก็ ได้คิดหรือว่าสีขาวไม่รู้นะจะได้คิดมั้ง
ว่าเพราะๆแน่
เนี่ย ก็พอจังเลย
นี่เสียไปให้น้องเสียดาย ของยังใหม่อยู่นะเพื่อนๆ ของยังใหม่อยู่นะคะ พอน้องฟ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่มออะนะ
นี่
แล้วก็
นี่คิดนี่คิด
ตอนนี้เพิ่นถนัดอันนะมากกว่าเพื่อนๆ พวกคอมพวกหยังมากกว่า อยากเล่นพวกตัดต่อ อยากเป็นอันเกี่ยวกับ อันวิศวะ
กราฟิกเนี่ย ไม่สีหักแม่สีหักบ่
กราฟิกนี่ นี่ <laughs> ฮักแล้วอันอันนั้นก็ยามันหักนะ
หักเอง
มันหักเองมันอะนะ สภาพก็ยังดีอยู่นะคะเพื่อนๆ เนื่องจาก
เออเป็นผู้กันนะ
แรกๆเพิ่น แรกๆเพิ่น มักแหงเพื่อนๆวาดรูปประเภทอ่างานศิลป์พญานาคอย่างแบบนี้ นี่ นี่ นี่โอ้เอาอย่างอีก
สี
<laughs> โทษนะเพื่อนๆนี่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  โอ้ยงาม
นี่ตอน
น้องน้องฟ้ากดถ่ายรูปไปแม่นี่นี่นี่น้องฟ้ากดถ่ายรูปมาขาวๆอ่านี่
อันนี้ตอนมหนึ่ง
นี่ แม่จะเอาเห็ดปก
ถึงอยู่บ่
นี่ กดเออ
หนึ่งสองสาม ได้อยู่บ่
อีก
ได้อยู่
ว่าหัวได้หรือว่าได้นี่นะคะเพื่อนๆนี่นี่ นี่ ยายจ๋าก็เลยเฮ้ยคือ
นี่คิดหรือสีวะ
ตอนแรกยายจ๋าสิสิทิ้งพอเปิดออกมาเอ้า เก็บอันนี้นี่นะเพื่อนๆนี่เพราะไว้นอนแบบกลางเว้นมื้อนี้ยังบ่ได้นอนเลยเพื่อนๆเพราะว่านอนในรถมา
ไม่ เอาคือสิไม่ได้นอน
นอนในรถ
ไปนอนในห้องว่าได้นอนตรงใด
เออ
แต่นอนคนเดียวอ่ะ
ก็นอนในรถก็ตีบ่แล้ว นอน แล้วมันมันฮ้อนนะนะเพื่อนๆนอนประมาประมาณตีฮอดนี่ก็ตี ตีเกือบตีห้าเพื่อนๆยายเฮ็ดลูกเกือบตีห้ายายจ๋าก็โอ้มันฮ้อนมื้อนี้มาเร็ว
อืมเดี๋ยวนี้คิดมั้ง เอาละเล่น
นี่ นี่ เพื่อนๆนี่นะคะ ก็เลยเออคิดได้ว่า เอาไปให้น้อง เอาไปให้น้องดีกว่านะ เอาไปให้เด็กน้อยดีกว่านะคะเพื่อนๆนี่นะคะ
เออที่จริงเราเราก็จะให้คนอื่นแต่ว่าลงเล่นสีน้ำไปแล้ว
นี่ เออ โอ
ตอนที่เราเงาๆเราก็เลยเปิดมาเห็นแล้วก็เลยเล่นสักกระดาษ
้ อ่า นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ ก็เลยดีกว่าทิ่มนะค่ะ ดีกว่าเพราะว่าสภาพยังเฮายังบ่ได้เฮ็ดหยัง
อันนี้มันเหมาะสำหรับเด็กหน่อย
เอาไปให้เด็กๆนะคะเพื่อนๆให้เด็กๆหัดวาดเขียนว่ายังยังน้อยอยู่น้องเพิ่นยังน้อยอยู่แต่ว่าก็บ่แม่นว่าน้อยกะจิตริดจนกินสีนะคะ เพิ่นนั่งเพิ่นเดินเพิ่นจะเข้าอนุ เกือบจะเข้าอนุบาลแล้วนะคะ อยู่ประมาณสามขวบได้มั้ง ประมาณนี้แหละเพื่อนๆยายจ๋าเห็นว่า เอาไปให้เขาดีกว่าเรา อันนั้นพอเปิดออกมาคิดว่ามันเหลือนิดเดียวเพราะว่าปกติเพิ่นสิเล่นให้เหลือนิดเดียวเนาะน้องฟ้า ก็หมดหลายกล่องอยู่เนาะทั้งเอื้อยซื้อมาแล้วก็เฮียให้หั้นนะอันนี้ก็น่าจะเป็นเฮียฝากมาพร้อมได้นี่ค่ะ นี่ อืม ก็เลยแบบว่าก็ถือถือว่าอ่าบริจาคต่อให้อัน เด็กๆเพิ่นเนาะค่ะ เป็นสิ่งดีนะคะ
เฮ้ย
ดีนะคะ
สีอะไรเราเสียดายเราเฮ็ดสีแตก
นี่ นี่ นี่นี่นะคะเพื่อนๆยายจ๋าให้เบิ่ง
โอ้ สีช็อก เออกระทิมเบิดแล้ว
นี่ นี่นะคะเพื่อนๆงาม ยังใช้ได้ค่ะ
บายเลยนี่หรอ
นี่ รีวิวเอาจับใบเอาเอาเอาสีฟ้าสีแดงมายื่นให้พี่ๆเพื่อนๆเพิ่นเบิ่งคุณภาพสี
แดงไหน
สีใดก็ได้ที่มันอันนะงามๆเพราะว่าบางอย่างนี่โทนสีแทบจะบ่ได้ใช้เลยเนาะน้องฟ้านี่นี่กับดินเป็นประเภทดินสอนี่นำลูกเอาไปเป็นประเภทดินสอน่ะเออสีแดงสีชมพูออกมาเลยลูกอ่า เออนี่เออ
มันชมพูนี่มู
นี่ อืม
มันเลยเฉดสีด้วยเด้
เอาให้ นั่นละผสมได้ให้เพื่อนๆเบิ่งเอาไปใกล้ๆลูกอ่า
โอ้
เพราะว่าคุณภาพยังดียังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยค่ะ มีบ้างน้องฟ้าเพิ่นมักเล่นสีน้ำตอนแรกว่าซื้อไปให้นานแล้วเพิ่นบอกว่าเล่นสีน้ำแล้วมันจะน่าเกลียดไหมเอาไปให้บ่เป็นหยังดอกยายจ๋าว่าเพราะว่า
เฮ็ดแต่สีน้ำ
อัน เอาไปให้เพิ่นฝึกทักษะนะเดมาอีกลูกเข้ากลางๆอีกนิดนึงเออเข้ามาอีกเออนั่นล่ะเออนี่นะคะเพื่อนๆสภาพสียังบ่ได้ใช้ยกเว้นแค่สีน้ำนะคะ
ไม่อยู่
สีน้ำนี่ เพิ่นใช้ค่ะเพื่อนๆเพิ่นใช้นะคะ
เดี๋ยวมันจะหายมั้ง
นี่
ยังบ่หาย
อาจจะ มีลุดๆลุยๆบ้างแบบนี้แต่อย่างอื่นสภาพยังดีนะคะเพื่อนๆ
น่ะเล่นแค่สีแดงสีน้ำอ่ะ
เออ น้องฟ้าเปิดสีหลอดๆใหญ่ๆอันนี้ดูมันคือสีหยัง
ไม่รู้มันแห้งหรือเปล่า
นี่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 
ออกลองอ่านมั้ง
นี่ กระยามั้งนี่นี่นี่ วิวิธีเล่นไปได้เปิดดูลูกเอออ๋อเด้ไปให้อันน่ะเบิ่งลูกอืมใส่กระดาษเออเอานั่นละบ่ต้องชี้เออเอออ่า
อันนั้น เอาอยู่
อ๋อเอาก็จะเออเอามาเอามาใส่เออ
แห้ง แล้วอันสีดำออกยัง
กะสิมี กะสิมีออกนี่
อ๋อนี่สีดำออก
เออ นี่นะเพื่อนๆนี่ไว้เขียนนะนะนี่
ว้าว
เออ เขียนยังอันนั้นอยู่เด้อเพื่อนๆนี่นี่นี่เอาไว้เขียนเอาไว้ขีดเล่นขีดอย่างแต่ว่ามันบ่ออกเด้อถ้าขีดเพราะมันเป็นสีเนาะ
ขีดใส่
อ่า
อ่ะมันก็แห้งไปแล้ว
นี่ มันก็มีบางโตก็แห้งบางโตก็ออกเพราะว่าอันนี้เพราะว่ามัน
แล้วมันมีวิธีแก้คือเอาน้ำร้อนต้มมันก็ออกเหมือนเดิม
เออ อ๋อ เอาน้ำร้อนต้มเอาอุ่นๆบ่แม่นต้มเดือดพึบๆๆๆมันละลายได้เพื่อนๆเอาอุ่นนะคะเอาอุ่นไปละลายแล้วก็ใช้ได้คือเก่านะคะเพื่อนๆนี่นี่
เออเออ อืม อุ้ยนี่แบบเข้มเลยสีม่วง
เห็นไหมคะสีม่วงนี่
แบบเข้มเลยครับ
คุณภาพยังดีอยู่นะคะเพื่อนๆนี่นี่คุณภาพยังดีอยู่นะคะยายจ๋าก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆเบิ่งว่าเราจะไปบริจาคต่อตอนแรกคิดว่าสิไปให้เด็กน้อยในศูนย์แต่ว่าในศูนย์มีอาจจะมีคนบริจาคเยอะแล้วอันนี้ยายจ๋านึกได้ว่ามีเด็กน้อยผู้หนึ่งอยู่ในหัวนาอยู่หลังเทิงหัวนาบ้านหลังน้อยนะคะยายจ๋าก็เลยจะไปให้เพื่อนนะคะเพื่อนๆอันนี้มารีวิวบ่ได้อันนั้นอย่างดอกเสียดาย
เฮ้ยอันนี้ดินสอนะ
เออดินสอดำ
ไปใส่เลย
ดินสอดำแม่เอาไปเขียนแล้วนี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะนี่รีวิวนะคะรีวิวให้เพื่อนๆเบิ่งว่าของบางอย่างที่เราบ่ได้ใช้เราก็ไป
อันนี้กาว
ให้ เพื่อนๆพี่ๆเพิ่นเอาออกค่ะเดี๋ยวน้องน้องเฮ็ดบ่เป็นถ้าเป็นกาว
จะได้
โอ้โหเอาออกลูกมันมันสิไปถือนะเออเออตาบ่อันนี้ไป
ใช้ เนี่ยมันใช้ได้เลย
ยับเอาบ่ได้อยู่ทางเฮือนปู่บ่ซะเห็นแล้วไปพักทางนั้นได้
อุ้ย
เออสิมาว่าผู้แทนเราเลยบ่ได้ไปอันบ่ได้ไปเฮ็ดหุ้นว่าซั่นบ่ได้ไปหน้าท่าสิไปฟังผู้แทนว่าซั่น
ผู้แทนราษฎร
เห็นแล้วยังไปทางพูดแล้วบ่ปู่ยังบ่เห็นเรามาเลยเราท่าเวลาละเว้าน่ะโซเล่นะปู่มาถามปู่มาถามนะคะเพื่อนๆนี่นี่นี่ก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆมันเป็นกระเป๋านะคะกระเป๋าสีเนาะค่ะเป็นกระเป๋าสีนะคะเพื่อนๆ
อุ้ยมี แบบสวยเลย ออกว่ะ ถือได้เด้
เป็นกระเป๋าสีเดี๋ยวนะคะเป็นกระเป๋าสีแต่ไม่ใช่แบบหิ้วนะคะเพื่อนๆนี่
หิว
บ่โอ้นี่นี่เพื่อนๆแบบหิ้วโทษทีโทษทีนี่เป็นกระเป๋าสีนะคะเพื่อนๆสีมีทุกเฉดสีแล้วก็มีผสมผสมสีแม่สีอย่างได้เบิดนะคะอ่าเสริมสร้าง
นี่ มี
เสริมสร้าง
หนึ่งร้อยหกสิบแปดสี
โอ้หนึ่งร้อยหกสิบแปดสีเลยนะคะเพื่อนๆเสริมสร้างทักษะเนาะค่ะให้เด็กๆก็ถือว่ายายจ๋าก็
ว้าว
เอาไปแบ่งปันเนาะค่ะไปแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนให้เด็กๆต่อไปนะคะเพื่อนๆโอกาสดีพ่อยายจ๋ามาเก็บมันนี่ถือว่าสิว่าสิทิ้งนึกว่ามันฮักเป็นหลายๆรุ่นแล้วนะเพื่อนๆก็เลย
เป็นงอยงอยวะ
เออบ่
เรียนอันตอนเล็ก
แม่คิดว่ามัน เออ เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นชอบพวกนี้หั้นนะเอื้อยก็ซื้อนาเว้งก็ฝากผู้นั้นผู้นี้ก็เอามาให้เรื่อยหั้นนะก็หมดยุคหมดรุ่น แต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นล่าสุดยายจ๋าคิดว่ามันจะเหลือหักๆดอนๆ
ๆมัน นี่ตอนนั้นมหนึ่งเทอมสมหนึ่งเทอมสอง
เนี่ย ก็เลยว่าเออ มาเปิดเบิ่งเอ้ยคุณภาพยังดียายจ๋าก็เลยมาเช็ดมาทำความสะอาดแล้วเอาไปให้น้องนะคะเพื่อนๆเอาไปให้น้องอีกสำหรับวันนี้ก็ถือว่ารีวิวสีแล้วก็เอาไปฝาก
มันมีอีกด้วย มันมีอีกอยู่ด้วย
บ่ใส่มาเบิ่งมีบ่เอาไปฝากให้อันเด็กๆเพิ่นเนาะค่ะ เพื่อเพื่อเป็นไปเสริมสร้างทักษะต่อไปใน
บ่ได้ เราอยากบอกว่าสีนี่ก็ซื้อมาบ่ได้ใส่จักปีเลย
อ่าเพื่อ จะได้มีความสุขต่อไปนะคะเพื่อนๆเออมา
ปีใดก็บ่ได้ซื้อปีบ่
เออ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ถือว่าเอามาแบ่งปันนะคะก็สิมีเสียงนั่นนี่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 ซ้อนกันไปนะคะเพื่อนๆเนี่ยเอามาแบ่งปันนะคะเพื่อนๆบ่ได้อวดอ้างอย่างเด้อค่ะ
นี่
เอามาบริจาค
แต่บ่ครบสีเด้
เอาไปให้ บ่ไอ้เราบ่ได้ใช้อะบ่ฮะ
บ่
ใช่หรือบ่ได้ใช้ถ้าใช้ก็อย่าเพิ่งเอาออกสิเอาไว้ก่อนสิล่ะไปแล้วไป
บ่ได้ใส่ มันมันมันเดี๋ยว
ว่า
หนึ่งสอง
เพิ่นว่าเพิ่นยังมีเอาดำดำนึงสีฟ้าสีชมพูมาให้แม่เบิ่งก่อนเออสีชมพูนี่เออ
บ่ได้ใส่
นี่
ปีที่แล้วน่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิเปลี่ยนการใช้แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่นี่นี่เปลี่ยนการใช้แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่
ตอนมหนึ่งน่ะหลาก็บ่ได้ใส่ มันบ่ได้เฮ็ดหลายงานเหมือนมหนึ่งเลย
นี่ อ่า
มหนึ่งอะได้ใส่อยู่แต่ว่าพอมสองอะคิดว่ามันสิได้ใส่มันบ่ได้ใส่
มหนึ่งยังได้ นี่ อันนี้เป็นของมหนึ่งนะคะเพื่อนๆเป็นของมหนึ่งเป็นของมหนึ่งนี่นี่ก็เฮาก็สิบ่ได้ใช้แล้วก็สิเปลี่ยนก็เอาไปบริจาคดีกว่านะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะ
ห้าหกเจ็ด
มารีวิวกระเป๋ากระเป๋าสี
แปดเก้าสิบ
เฉดสีมีตั้งหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะ
สิบเอ็ดสิบสอง ขาดอีกสองสีใส่บ่รู้
บ่ ขาดตั้งอ่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดสีเลยนะคะเพื่อนๆเสริมสร้างทักษะให้เด็กๆเนาะค่ะพัฒนาพัฒนาเสริมสร้างให้เพื่อนอะไรต่อไปเพื่อเพื่อนเล่นเพื่อเพื่อนมักเพื่อเพื่อนชอบแนวใดอาจจะอ่าอ่าให้เพื่อนไปหัดไปเรียนรู้เอานะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าต้องกราบขอบคุณมากมายนะคะถือโอกาสมาทำความสะอาดที่นอน <laughs> อันนี้เอาไว้นะเพื่อนๆก็ถือโอกาสนะคะนี่ขอบคุณมากค่ะ
บ่ได้ใส่เลยสักครั้งอันนี้บ่ได้ใส่เลยสักครั้ง